ได้สิครับ หนูแดงเคยได้ยินเรื่องการทดลองมาร์ชเมลโล่ไหมครับ
การทดลองมาร์ชเมลโล่ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
คือแบบนี้ครับ มีนักจิตวิทยาคนหนึ่ง ชื่อคุณวอลเตอร์มิเชล เขาเอาเด็กๆไปนั่งในห้องที่มีมาร์ชเมลโล่หรือคุกกี้หนึ่งชิ้น แล้วก็บอกเด็กๆว่า ถ้าหนูไม่กินมันตอนนี้ ลุงจะกลับมาใน สิบห้า นาที แล้วถ้าหนูยังไม่ได้กินมัน ลุงจะให้หนูอีกชิ้นเป็นรางวัล
ว้าว ได้เพิ่มอีกชิ้นเลยเหรอคะ แล้วเด็กๆทำยังไงกันบ้างคะ
นั่นแหละครับ เด็กบางคนก็อดใจไม่ไหว กินไปเลยทันที แต่บางคนก็อดทนรอ สิบห้า นาที เพื่อจะได้กินมาร์ชเมลโล่ถึง สอง ชิ้น คุณมิเชลติดตามเด็กๆ เหล่านี้ไปอีกหลายสิบปี และพบว่าเด็กที่อดทนรอได้จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าในหลายด้าน เช่น เรียนเก่ง ได้คะแนนสอบดี สุขภาพดี และไม่ติดยาเสพติดครับ
โห แค่อดทนรอไม่กินมาร์ชเมลโล่ชิ้นเดียว ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ สุดยอดไปเลย
ใช่แล้วครับ นี่แหละครับที่เราเรียกว่าการให้คุณค่ากับอนาคต หรือ time preference ที่ต่ำลง คือการที่เราเห็นว่าอนาคตนั้นสำคัญ และเรายอมที่จะรอหรือทำงานหนักขึ้นในวันนี้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในวันหน้า